ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
รวม 10 แบบบ้านชั้นเดียวราคาประหยัดไม่ถึง 100,000 บาท ไปรับชมกันได้เลยครับ บ้านชั้นเดียวที่ออกแบบในสไตล์ทันสมัยเรียบง่าย พร้อมหลังคาที่มีลักษณะทรงหมาแหงน เป็นบ้านต้นไม้ที่ประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างอย่างมาก ส่วนเรื่องของพื้นที่นั้นจะมีความยาวของบ้านประมาณ 6.50 คูณ 9.50 เมตร ภายในตัวบ้านนั้นมีห้องโถงและ 1 ห้องน้ำ 2 ห้องนอน ว่าด้วยเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างจะอยู่ประมาณ 7-9 แสนบาท ทั้งนี้เรื่องของการก่อสร้างขึ้นอยู่กับวัสดุและสถานที่ก่อสร้าง สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปเป็นไอเดียเพื่อประยุกต์ในการก่อสร้างบ้านได้เลย อันดับที่ 10 แบบบ้านชั้นเดียวมีเฉลียงหน้าบ้าน บ้านชั้นเดียวดีไซน์น่ารักหลังนี้ ใช้งบประมาณเพียง 100,000 บาทเท่านั้น ตัวบ้านประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีเฉลียงหน้าบ้านไว้นั่งเล่นอีกด้วย มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 18 ตารางเมตร ทั้งนี้ราคาของบ้านก็ขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ และราคาช่างในพื้นที่ต่างๆ หากสนใจก็นำไปเป็นไอเดียได้เลย อันดับที่ 9 ไอเดียบ้านหลังเล็กฟังก์ชันครบครัน บ้านสวนหลังเล็กนี้ ประกอบไปด้วย 1. ห้องนอน มีเฉลียงหน้าบ้านยื่นออกมาเล็กน้อย จัดไว้เป็นโซนจิบาถะหรือ โซนจิบชา ดื่มกาแฟยามเช้า เหมาะสำหรับเป็นบ้านสวนและก็เหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านแต่มีงบจำกัด อันดับที่ 8 ไอเดียบ้านหลังเล็กจากไม้ฝ้าเชอร่า บ้านหลังนี้ผนังด้านนอกทำมาจากไม้ฝ้าเชอร่า และมีเฉลียงหน้าบ้านยื่นออกมาเล็กน้อย การนำไม้ฝ้าเชอร่ามาใช้ทำให้ประหยัดงบประมาณมากขึ้น และในปัจจุบันคนก็นิยมใช้กันอย่างมาก สวยประหยัดครบจบในทีเดียว อันดับที่ 7 แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์รีสอร์ท ในปัจจุบันบ้านสไตล์รีสอร์ทเป็นที่นิยมมาก เพราะมันใช้งานได้จริง และสามารถใส่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบครันได้ นอกจากสวยแล้ว มันยังประหยัดงบประมาณในกระเป๋าได้มากอีกด้วย บ้านสไตล์นี้จึงเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆ อันดับที่ 6 แบบบ้านไม้ชั้นเดียวสไตล์บ้านสวน บอกได้เลยว่า บ้านไม้เป็นอะไรที่ประหยัดงบประมาณได้จริง หากคุณเลิกใช้ชนิดไม้เป็น เพราะในปัจจุบันเราได้มีไม้เทียมใช้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้จริง ราคาแพงอีกต่อไป บ้านหลังนี้ประกอบด้วย 1 ห้องนอนและมีเฉลียงยื่นมาหน้าบ้าน ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป อันดับที่ 5 แบบบ้านหลังเล็ก ราคา 100,000 บาท บ้านหลังเล็กริมทุ่งหลังนี้ ใช้โครงสร้างทำมาจากเหล็กเป็นส่วนมาก ตัวผนังบ้านใช้ไม้ฝ้าเฌอร่า และใช้เมทัลชีทเป็นหลังคา ใช้แผ่นวีว่าเป็นพื้น มีเฉลียงหน้าบ้านที่กว้างมาก และทำการยกสูงขึ้นมาเล็กน้อย นอกจากจะดูสวยงามแล้วยังป้องกันสัตว์มีพิษได้อีกด้วย อันดับที่ 4 แบบบ้านสุดทันสมัยใช้เงินเพียง 100,000 บาท คุณอาจจะไม่เชื่อเลยว่า บ้านหลังนี้ใช้เงินสร้างเพียง 100,000 บาทเท่านั้น ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย 17.5 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีพื้นที่ยื่นออกมาข้างบ้าน หากไม่จัดโซนไว้นั่งชิล ก็ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการจอดรถได้อีกด้วย อันดับที่ 3 ไอเดียบ้านชั้นเดียวหลังคาเพิงหมาแหงน ตัวบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ตัวบ้านก่อด้วยอิฐมวลเบา หลังคามุงด้วยเมทัลชีท และมีเฉลียงหน้าบ้านยื่นออกมา ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด ใช้เวลาก่อสร้างเพียง 45 วัน ประหยัดและสวยงามขนาดนี้ หากใครเล็งสร้างบ้านแบบจำกัดงบประมาณไว้ ไม่ควรพลาด อันดับที่ 2 บ้านชั้นเดียวดีไซน์สวยงาม ฉบับประหยัดงบ บ้านแสนสวยหลังนี้ใช้งบไม่เกิน 100,000 บาทจริง เพราะเจ้าของบ้านได้เล่าว่า ขอแรงจากญาติพี่น้องในการทำ และมีการเลือกใช้วัสดุที่มีราคาถูก และเจ้าบ้านก็ได้ลงมือทำเองในหลายๆส่วน จึงทำให้บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณที่ประหยัดมาก อันดับที่ 1 ไอเดียบ้านไม้ยกสูงดีไซน์สุดเก๋ เห็นดีไซน์สวยเก๋แบบนี้ บ้านหลังนี้สร้างด้วยงบ 100,000 บาทจริงๆ เนื่องด้วยวัสดุทั้งหมดทำมาจากไม้แท้ ไม้เทียมบ้าง บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน มีห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้าน ใช้ไม้ฝ้าเฌอร่าแบบสีเพิ่มสีสัน และมีการนำกระจกสีมาใช้ตัดเป็นช่องเพื่อตกแต่ง ไอเดียห้องขนาดเล็กด้วยงบสร้างบ้านไม่ถึงแสน ถึงจะเป็นบ้านขนาดเล็ก แต่เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เรามีได้ ในราคาบ้านไม่เกิน 100,000 บาท หากใครกำลังมองหาบ้าน ในงบประมาณที่จำกัด แต่อยากมีความเป็นส่วนตัว หรืออยากมีห้องไว้ทำงาน ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ